สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมและมาดูกันครับ นางพญา ผึ้งโพรง แต่เท่าที่ผมเคยไปหาผึ้ง ตามป่าตามเขา ตามในพงไม้หรือ ในพงดินไม่เคยเห็นครับรังจิ๋วขนาดนี้ นี่ครับ มีไม่มากครับ มีประมาณอยู่ ราวๆ200ตัวครับ แต่เขามีนางพญานะครับนางพญาเขาที่อยู่ในหลอดนี้ครับตอนนี้ผม ได้กักนางพญาเขาไว้ ในหลอดครับนี่ครับตัวที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยครับตัวใหญ่กว่า ผึ้งงานอะไรต่างๆครับ นี่ครับ แต่ไม่น่าเชื่อครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลยผึ้งหลังเล็กแค่นี้ครับเนี่ย สร้างดวงแล้วครับหนึ่งดวงเล็กๆมีประมาณ200ตัวแต่มีนางพญาแล้วก็มีผึ้ง อีกผึ้งวันน้าหนึ่งก็เป็นตัวผู้ครับตัวผู้ เดี๋ยวผมจะได้ นี่ครับเอาไม้ แย่ดูนะครับ ไม้แย่ดูครับ ค่อยๆครับ ถ้าแรงรุนแรงกับเขาไม่ได้ แมวก็ยุ่งเหลือเกิน เจ้าแมวเล็ก อะไรอะไรแมว เดี๋ยวขอดูนิดหน่อยอย่ายุ่งอย่ายุ่งเดี๋ยวผึ้งจะต่อยเอา ครับเดี๋ยวผม จะให้ดูนะครับมีผึ้งตัวผู้ด้วยครับมีหลายตัวเหมือนกัน อยู่ข้างในครับต้องค่อยๆครับ ค่อยๆทำให้เขาตื่นหน่อยครับแตกตื่นหน่อย ผึ้งตัวผู้ก็มีครับ หลังเล็กนี่ครับเนี่ยตัวผู้ครับ ตัวสีดำเนี่ยครับ มุดเข้าไปข้างในแล้ว นี่ครับตัวสีดำป้อมๆนะครับ จะคล้ายนางพญาแต่ตัวเขาป้อมครับ ตูดป้อมตูดไม่ยาวตูดสั้นครับเนี่ยครับ มีตัวผู้หลายตัวครับนี่ก็มี1 2 3ตัว เท่าที่เห็นนะครับโอ้มีเยอะเหมือนกัน ประมาณ 5-6 ตัวได้ครับตัวผู้อ่ะ นี่ครับ เขาจะตัวแบบ ป้อมๆครับ แต่ออกสีดำเหมือนกับนางพญาครับแต่น้องนางพญาตูดจะยาวครับ ปีกสั้นนะครับนี่ครับตัวใหญ่ ในหลอดครับตอนนี้ผมได้มาทำการรีวิว และ ให้ความรู้กับ ที่ พี่ป้าป้าลุงป้าน้าอาอะไรต่างๆครับ หรือว่าน้องๆที่สนใจจะเลี้ยงผึ้งอะไรก็ นี่ครับดูคลิปนี้ไว้ เป็นประสบการณ์ครับหลังเล็กนิดเดียวก็มีนางพญา ผมก็อยากดูว่าผมก็เลยมาส่องเอาตอนกลางคืนครับตอนกลางวันส่องไม่ค่อยได้ครับผึ้งรังเล็กนี่ ส่วนใหญ่จะดุมากครับ รังเขาก็ไม่ใหญ่ครับเล็กนิดเดียวครับ กำลังสร้างได้หนึ่งดวงครับเนี่ย นี่ครับ ผึ้งที่สีดำเข้มกว่าเขาครับที่ตูดสั้นๆคือเป็นผึ้งตัวผู้นะครับ แล้วผึ้งที่ เกาะอยู่ตามรัง ที่เดินไปเดินมาคือเป็นผึ้ง เขาเรียกว่าผึ้งทหารหรือผึ้งสำรวจ หรือผึ้งงาน ที่คอยปกป้องรังของเขานะครับ แต่ผมว่าแปลกมากไม่เคยเห็นมาก่อนครับรังเล็กขนาดนี้มีนางพญา เท่าที่ผมเคยไปหาผึ้งป่าตาม ต่างๆพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยครับ เคยไปหาผึ้งป่าต่างๆนานาไม่เคยเห็นครับ รังเล็กขนาดนี้มีนางพญาแล้วก็ สร้างรังได้ยังไงงงเลยครับ แต่เราก็เก็บไว้เป็น ที่ระลึกกันแล้วกันครับขอถ่ายวิดีโอนี้เก็บไว้ให้ พี่ๆน้องๆหรือป้าลุงน้าอาอะไรต่างๆนะครับก็เข้ามาดูกันก็ขอ ขอบคุณทุกท่านครับ ช่วยติและชมด้วยนะครับผมถ่ายวิดีโอไม่ค่อยเป็นครับ ถ่ายไม่ค่อยเก่ง แต่คืนนี้ผมได้มาทำการถ่ายรีวิว จับเอานางพญาที่รังเล็กกระติดติดครับ นะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ